โอเคครับผมก็กลับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้ผม INTSAMA อีกแล้วนะผมกับ Solo Leveling Arise นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็มาตามคำเรียกร้องให้ทุกท่านนะผมจากที่ผมเปิดโพลไปอยากดูเทคนิคการเล่นอาวุธ หรือว่าจะเป็นในส่วนของวิธีการดันพลังให้มันสูงๆนะครับถามว่าผมเป็นสายเติมไหมใช่ครับผมเป็นสายเติมเป็นสายเติมก็จริงที่เติมไปหมื่นนิดๆแล้วก็มีแอบเกลือบ้างนะครับแต่พอจับทางได้นะครับผมบอกเลยว่าผมเติมไปครึ่งหมื่นแรกอะ พลังผมไม่ได้โตขนาดนี้อันนี้เกินอันนี้คือเกินก่อนเลยนะเพราะเติมไปตอนแรกอะผมไม่ได้โตขนาดนี้นะครับ แต่พอมาช่วงหลังปุ๊บ ถามว่าทำไมพลังผมแม่งเริ่มพุ่ง หาของทำไมเริ่มได้ดีนู่นนี่นั่น นี่ผมจะมาบอกให้หมดเปลือกเลยครับผมว่า ในระยะเวลา1อาทิตย์จาก Battle Class ประมาณเท่าไหร่นะจากตอนนั้นผมติดอยู่ประมาณเนี่ย18ได้มั้ง17 18นะครับแล้วก็พุ่งมา19 20 21ผมทำยังไงผมหาของยังไงทำไมตัวละครถึงมีพลังเยอะขึ้นมาบ้างแต่ละตัวนะครับผมอ่ะวันนี้จะมาบอกแบบละเอียดเลยนะครับ มาอย่างแรกที่ทุกคนควรรู้นะผมค่า stat ของตัวละครนะครับของซองจินอูนะครับในส่วนของซองจินอูตัวเนี้ย ค่า stat ที่ทำให้พลังเราเพิ่มเยอะ เดี๋ยวผมพาดูตรงนี้ก่อน แล้วก็ถอดอาวุธนะครับ อันนี้จะเป็น stat default pure ๆนะครับเป็น stat default แบบ pure ๆเลยนะครับที่ มีแค่ artifact เพราะมันถอดแฟกไม่ได้ปะ50,000อ่ะผมขี้เกียจถอด <laughs> นี่คือ stat pure ๆที่มีแค่ artifact นะครับผมที่เพิ่ม attack critical กับ damage critical ทะลุป้องกันปริมาณ damage เพิ่มขึ้นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพามาดูตรงนี้ในส่วนของ artifact นี่พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ผมจะอยู่ที่ 74% พลังป้องกันอยู่ที่ 13% ก็คือเยอะมากนะถ้าพูดถึงพลังป้องกัน ถ้าหาดีกว่านี้ได้มันก็ดีแหละแล้วก็พลังชีวิตอยู่ที่ 12% นะครับ แล้วปุ๊บพอเราใส่อาวุธเข้าไปนะครับพลังของผมก็จะเพิ่มขึ้นมา อ่ะนี่เนื่องจากอาวุธไม่มีดาวเนาะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างในกรณีที่มีอาวุธดาวถึง2ดาวแล้วกันอ่ะ ปืน 170ดาบจักร145 2ดาวอย่างเงี้ย ไหมก็จะเป็น 86,000 ละ แล้ว 86,000 เฮ้ยพี่มันก็ยังไม่เท่าหรือเปล่า อย่าลืมนะครับว่าในส่วนของตรงนี้ของผมอ่ะแป๊บนึง ในส่วนของ setup แรกของผมตรงนี้นะครับ อาวุธผมมีดาว มีเลเวล100ทั้ง2ชิ้นนะครับ แต่ในส่วนของอันที่2 70กับ45สำหรับคนที่ไม่ใช่สายเติมหาของยากก็ต้องไปอัพให้ในส่วนของ hunter ด้วยนะครับผม พลังอ่ะถ้าเกิดคุณอัพสักอันนึงให้ถึงเวล100ใช่ปะ แล้วก็อีกอันนึงสัก80อย่างเงี้ยพลังผมว่าก็แตะประมาณ 90,000 กว่าๆแล้วนะ 95,000 96,000 นะครับ แล้วก็ในส่วนของ stat ตรงนี้ก็อัพประมาณนี้นะครับผมแต่ที่ผมอยากให้เน้น base stat ไว้ให้เป็นแม่นยำประมาณ80นะครับ ซึ่งอาวุธดาวเยอะมันก็จะยิ่งได้ ค่า stat ตรงเนี้ยเยอะ ของผมจะอยู่ที่ประมาณ 75 นะครับ ถ้าเกิดไม่อัพเพิ่มเนาะแต่พออัพเพิ่มก็มันก็จะเป็น 80 เป๊ะนะครับ อันนี้เราพูดถึงเรื่องอาวุธกันนิดนึงนะครับ เรื่องอาวุธที่ทุกคนควรรู้นะครับผม เพราะว่าอาวุธอะถึงแม้จะไม่ใช่อาวุธยอดฮิต แต่มันก็ทำให้คุณเก่งขึ้นได้ นึกออกไหม ในส่วนของดาบจักรพรรดิถ้าเกิดคุณเล่นดีๆ โต้กลับเป็นนู่นนี่นั่นเป็น มันเก่งครับ ยิ่งมีดาวยิ่งเก่งครับ ทุกอาวุธแหละยิ่งมีดาวยิ่งเก่ง ดาบสั้นเงาจันทร์อันนี้ไม่มีดาว มีดาวเดียวก็เก่ง ปืนประมาณ 2 ดาวถึง 3 ดาวก็เก่ง สมุดน้ำอันนี้ผมดาวเดียวอ่ะหรือว่าไม่มีดาวเลยอ่ะอันเนี้ยใช้ได้ยัน end game เลยนะสำหรับคนที่แบบว่าอัพตันไปแล้วอ่ะแล้วยังหาอย่างอื่นไม่ได้อ่ะแล้วมีเคียวสักอันก็ได้ ก็เก่งเหมือนกันนะผมทุกอาวุธมีจุดเด่นข้อเด่นของมันทั้งหมดเลยนะครับ อยู่ที่ว่าแทนที่คุณจะไปหมกมุ่นกับอาวุธหลักๆ ตรงนี้ ให้ผมแนะนำให้เล่นอาวุธที่มี จนแบบดันประสิทธิภาพมันออกมาให้ได้มากที่สุด ตามในแบบฉบับของตัวเอง ตามสไตล์การเล่นของตัวเองนะครับ อย่าลืมว่าเกมนี้คุณไม่ได้ไปแข่งกับใคร ยกเว้นการตีมังกรที่คุณต้องแข่งทำนู่นนี่นั่น แต่ถ้าเกิดจะเอาเลเวล เอาพลัง เอา XP ช่วงแรก story ครับผม story ไม่ว่าจะเป็น normal หรือ hard นะครับ ช่วยเพิ่มเลเวลให้คุณได้ ช่วยในการหาของอัพให้คุณได้นะครับ อันนี้จะช่วยคุณได้เยอะในช่วงแรก
해볼까?
เชื่อปะตั้งแต่เกมเปิดมาเดือนหนึ่งอะทุกคน ผมเพิ่งมาตีมังกรเอาเมื่อแบบ2อาทิตย์นี้เองนะ แล้วผมก็อยู่ top 2มังกรอยู่ top 2มังกรมาเรื่อยๆ เพราะว่าผมเริ่มจับทางเกมได้ละว่าเฮ้ยผมควรไปทางไหนควรเล่นอะไรยังไงนะครับพอเราจับทางได้ทุกอย่างมันก็ง่ายขึ้นนะครับ
재밌겠네.
แล้วถามว่าพี่ครับ stat อันนี้พูดถึง stat กันต่อ stat อันไหนที่มันเพิ่มค่าพลังเยอะๆบ้าง พลังต่อสู้ตรงนี้นะครับ stat ที่เพิ่มค่าพลังเยอะๆนะผมแน่นอนนะผมเป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ เห็นว่าของผมไปที่ 74% เลย ถามว่าทำไม หมวกครับออฟบนเนี่ยพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์มีอัตราคีบวก1ทุกอย่างผมจะให้อัตราคีและพลังโจมตีหมดเลยถ้าผมหาได้เห็นปะยกเว้นอันล่างนี่เป็น damage cri เนาะเครื่องประดับเหมือนกันนะผมเห็นไหมจะมีโจมตีเปอร์เซ็นต์กับ damage cri โจมตีเปอร์เซ็นต์ damage cri โจมตีเปอร์เซ็นต์ damage cri โจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วก็ damage cri ทุกอันนะผมทำให้พลังโจมตีของผมอยู่ที่ 18,000 เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็ลงพละกำลังหมดเลย มีแค่เอามาลงตรงนี้ให้แม่นยำถึง 80 นะครับ มันจะได้ไม่แกว่งมากเกินไปเนาะอันนี้ก็จะจบในส่วนของ Hunter นะครับผม ซึ่งผมจะขึ้นไว้ให้ว่าค่า stat ไหนบ้างที่ทำให้ค่าพลังของคุณขึ้นเยอะนะผมก็จะเป็นตามนี้เลยพลังโจมตีพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์อัตรา critical damage critical ทะลุป้องกันปริมาณ damage นะครับผมหาพวกนี้ให้ได้เก่งขึ้นแน่นอนนะครับ ต่อมาเราดูในส่วนของ Hunter นะครับผม Hunter เหมือนกันเลยครับ อันนี้ไม่ต้องอธิบายเยอะเนาะผมว่า Hunter ในส่วนของ Hunter ครับผม ยิ่งมีดาว พลังของ Hunter ก็ยิ่งสูงดูดิ ไอซอจีอูผมไป 91,000ละ เทียบกับตัวชายอิน 71,000เอมม่า 71,000 3ดาว พวกนี้นะครับหรือชเวเนี่ย 67,000ยิ่งมีดาว ยิ่งเก่ง อาวุธมีดาว ยิ่งเก่ง อันนี้ปฏิเสธไม่ได้นะครับ อยู่ที่ดวงล้วนๆในส่วนของ Hunter แล้วอยู่ที่ว่าคุณจะเอา combo ไหนเซตไหนไปเล่น ตอนแรกผมไม่ได้จะเล่นซอจีอูด้วยซ้ำผมจะไปเล่นเอมม่า แล้วก็ชาเว นะครับสองตัวนี้ แต่ซอจีอูมันช่วยในเรื่องการตีหมาตีดันลง flag นะครับ แล้วผมก็ดันเปิดได้มาเยอะ ผมก็เลยเอาทรัพยากรเนี่ยมาลงกับหมัด ของน้องแทบหมดเลยนะครับ อันเนี้ยเดี๋ยวเหลืออีกอันนึงผมก็ทำอีกอันละนะครับ ดูแป๊บนึง เนี่ย ขาดใบแดงอีกใบหนึ่งเดี๋ยววันเนี้ยได้ละเดี๋ยวก็ทำอีกใบหนึ่ง นะครับ อันนี้คือจุดที่เรียกว่าแทบจะต้องบังคับให้คุณทำ เพราะว่าบางตัว มันซอจีอูอ่ะไม่มีดาวหรือว่ามีแค่2ดาวอ่ะ ตัวน้องมันก็เก่ง ตัวน้องก็เก่งนะครับ ทำให้เราสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นอยู่แล้ว เนาะ ชายอินตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเป็นตัวที่ควรมีติด ID 1ดาวจำเป็นมาก อาวุธคุณได้1ดาวแน่ๆนะครับ เพราะตัวน้องเนี่ยเป็น damage ล้วนเป็น damage ที่แรงกว่าชเวและสามารถ ลงได้หลากหลายกว่าชเวไม่ว่าจะชนะธาตุหรือไม่ชนะธาตุนะครับในส่วนของชายอิน damage น้องจะแรงมากๆนะครับอันนี้ผมบอกก่อนเลยนะ ไม่มีดาวควรติด ID ควรมีติดไว้ และตัวที่แบบควรที่แบบเอาขึ้นมาใน1ใน3อ่ะควรจะเป็นตัวที่มีดาวของเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็แล้วแต่เอมม่าก็ได้ สักตัวหนึ่งที่มีดาวผมแนะนำเลย เอาขึ้นมา แล้ว อัพน้องดันน้องให้แทบจะสุดเลยก็ได้นะครับผมถ้าทำได้ เนาะก็ตามนี้ แล้ว Hunter นะครับผม Artifact เข้าใจง่ายกว่าตัวหลักเยอะเลยนะผมเพราะเขาจะมีในส่วนของ status ที่แนะนำตรงนี้ status ที่แนะนำของซอจีอูตัวเนี้ยพลังชีวิตอัตรา critical damage critical ซึ่งแน่นอนครับของแทบทุกชิ้น damage cri damage cri damage คริ
실 수하 지 말자.
damage cri
체크.
อัตรา cri
침착 하 게 힘 을 잘 조절해서.
อัตรา cri อัตรา cri แล้วก็อันนี้ไม่มีอัตรา cri เนาะหายของหมด <laughs> นะครับ นี่ stat น้องก็เลยจะดีดกว่าชาวบ้านชาวช่องนะครับ ชาอินตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับผมอ่ะ ดู พลังโจมตีอัตรา cri damage critical นะครับก็ใส่ไปนะครับผมอันนี้ของผมยังหาได้ไม่ดีเนาะ
제 가 상대 하던
มีของอันนี้หลุดมา <laughs> ก็เดี๋ยวค่อยเอาไป ลงให้กับตัวหลักผมน่าจะเปลี่ยนกับตัวหลักอยู่แล้วฮะอันเนี้ยเซตเนี้ยนะครับ ก็ดันตามค่า status ที่แนะนำนะครับผม flag ก็เหมือนกันนะครับ ตามนี้เนาะ อ่ะ อันนี้นิดหนึ่งนะครับผม อันนี้เสริมไปนิดหนึ่งการใส่ artifact นะครับ คุณจะใส่ครึ่งท่อนก็ได้ แต่ถ้าเกิดกลัวดันพลัง ยากไปใส่ให้เต็มครับผม เพราะเอฟเฟกต์ artifact เนี่ย เพิ่มพลังเยอะมากๆเหมือนกัน ผมไม่รู้นะว่ามันเกี่ยวข้องกันมากน้อยแค่ไหน แต่ส่วนใหญ่ก็เน้นไปที่ stat แล้วเนาะ ก็อยากให้ทุกคนพยายามที่จะใส่ให้มันครบเซตเข้าไว้นะครับผม เพื่อที่จะได้ในส่วนของ buff เพิ่มเติม status เพิ่มเติมในส่วนของเอฟเฟกต์รองเนาะเอฟเฟกต์ stat เนาะ นะครับ ก็ประมาณนี้พยายามทำอาวุธตัวละครให้ได้แทบทุกตัวที่ใช้นะครับ ให้ได้ทุกตัวที่ใช้นะ ผมแนะนำเน้นย้ำ อย่างน้อย 3 ตัวต้องมีแน่ๆนะครับผม แล้วก็เป็นอีกตัวรองอะไรก็ว่าไปในการผ่านดันเนื้อเรื่องเนาะ ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของการดันพลังในฉบับของผมเนาะ
준 비 완 료.
การหา status ที่ถูกต้อง artifact ที่ถูกต้อง หายังไงอะไรยังไงนะครับผม
해볼까?
ผมว่าทุกคนรู้ในส่วนของจุดนี้ดีนะครับ ว่าควรที่จะหามันยังไง เนาะ ซึ่งถ้าบอกว่าเกลือใช่ครับแน่นอนเกลือ ผมก็เกลือเหมือนกัน แต่ถามว่าเนี่ย ทำไมผมถึงไม่ไปใส่เหมือนคนอื่นอ่ะคนอื่นใส่เซตคิทำไมผมถึงยังใส่เซตนี้อยู่ เพราะ flag มันไม่เกลือ นะครับ flag มันไม่เกลือผมเลยใส่ผมเลยใช้ ออฟลองเนี่ยดูดิไม่เกลือเลยนะเว้ย แทบไม่เกลือเลยนะเว้ยเห็นปะ ผมก็เลยเอามาใช้นะครับผม มันเลยทำให้พลังของผมถึง 18,000ไงบางคนน่ะยัง 17,000 16,000อยู่เลยนะอันนี้ผมพูดจริงๆนะ บางคนยังเท่านั้นอยู่เลย นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้คลิปสั้นๆนะครับผมให้ ทุกคนได้พอเข้าใจกันในสำหรับการดันพลังนะครับผมก็มาเผยทริคให้ดูเนาะ ส่วนการ ในของ Artifact อะ ถ้าไม่อยากเปลืองเยอะให้เปิดเลเวล5ไว้ก็ได้ครับเปิดไว้แบบพวกเลเวล5เนี่ยเหมือนอันนี้ผมเปิดเลเวล5ไป หรือว่าอันของบางอันผมก็เปิดแค่เลเวล5เลเวล10นะครับเพราะแบบบางอันมันลงดีอะไรเงี้ยหรือว่าอยากลุ้นเพิ่มนะครับก็ประมาณนั้นพยายามเปิดไปนะครับผม ซึ่ง การบวก Artifact เนี่ยสำคัญกับตัวละครเรามากเลยนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเลือกอาวุธให้ถูกเลือก Artifact ให้ดี เอฟเฟกต์เซตไม่ดีแต่ถ้าออฟมันดีคุณเก่งแน่นอนผมพูดแค่นี้เลยนะครับเก่งมากๆโอเควันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมมา บอก trick เป็น trick สำหรับเล็กน้อยๆนะครับผมก็ไม่คำนวณเรื่องเปอร์เซ็นต์นู่นนี่นั่นให้แล้วกันนะครับผม แค่จะมาบอก trick ส่วนที่เหลือทุกคนน่าจะจับทางกันได้นะผมหลังจากดูคลิปนี้ไปก็ขอให้ทุกคนจับทางกันได้นะครับผมว่าตัวเองขาดเหลืออะไรขาดตกตรงไหน นะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับผม see you again next day นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย